ขณะที่หลายพื้นที่เผชิญกับปัญหาภัยแล้งแต่ที่ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางกลับไม่พบปัญหาดังกล่าวค่ะเป็นเพราะอะไรหาคำตอบได้จากคุณสมรัตน์มณิลาค่ะ
ฝูงผีเสื้อที่กำลังบินเริงร่า รังมดแดงและกล้วยป่าที่มีอยู่ทั่วไป และเป็นแหล่งอาหารอันโอชะของชาวบ้าน รวมทั้งสายน้ำอันเย็นฉ่ำซึ่งไหลตลอดทั้งปีแห่งนี้นั้น เป็นส่วนหนึ่งที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่า ในเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย พื้นที่ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าแห่งนี้ดูได้ง่ายๆจากปริมาณน้ำที่ไหลตลอดทั้งปี มีต้นกล้วยป่า และก็รังมดแดงอยู่เป็นจำนวนมากครับ เราได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปพิสูจน์เสี้ยวหนึ่งของความอุดมสมบูรณ์ของป่าแห่งนี้ ทั้งด้วยรถยนต์และการเดินเท้ารวมกับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านในพื้นที่พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเขาเป็นอันมาก โดยเฉพาะชาวบ้าน ซึ่งได้ช่วยกันดูแลพื้นที่ป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์หลายหมื่นไร่นี้เอาไว้ เพราะได้รับประโยชน์โดยตรง ทั้งเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร การอุปโภคบริโภค เป็นแหล่งสมุนไพรรักษาโรค แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เป็นแหล่งหาอาหาร เช่นไข่มดแดง หน่อไม้ หยวกกล้วย เห็ด เป็นต้น
อย่างเอี้ยครับเนี่ย แม้แต่ตองซาดเนี่ยคนสมัยเก่าเปิดเอาไปห่อพริกนะครับ มันจะกันความชื้นได้ดี นะครับเนาะ ซึ่งเขาหันอย่างตอนนี้นี่หมายถึงว่าป่าเริ่มฟื้นฟูละเพราะตองซาดห่อพริกสมัยเก่าเนี่ยเอาตองนี่ห่อ กับห่อบาแลบบะแคนห่อหอมห่อหยังเนี่ยเพราะตัวนี้มันจะดูดซึมความชื้นได้ดี ครับ
ทางทางเทศบาลเรานะครับตามตามหน้าหน้าที่นะครับก็ก็ต้องมีการส่งเสริมการทำมาหากินของราษฎรนะครับแล้วก็มีการอนุรักษ์ พื้นที่ป่านะครับเพราะว่าในตำบลเราเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่ป่านะครับแล้วก็มีอาชีพเกษตรกรนะครับถ้าเกิดเรา มี ไฟป่าเกิดขึ้นหรือป่าเราเสื่อมโทรมเนี่ย น้ำก็จะไม่มีนะครับแล้วก็การทำพืชไร่พืชสวนไร่นาก็จะไม่ได้ผลนะครับ
โดยวิธีการรักษาป่าแห่งนี้นั้นที่สำคัญคือการทำแนวป้องกันไฟป่าที่อาจลุกลามมาจากที่อื่น ช่วยกันดูแลพื้นที่โดยผลัดเปลี่ยนกันเข้าตรวจตราและดับไฟป่าที่กำลังเริ่มไหม้ก่อนที่จะลุกลามขยายวงกว้างออกไป ป้องกันการลักลอบบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า ห้ามล่าสัตว์ทุกชนิด และช่วยกันทำฝายชะลอน้ำตามลำห้วยอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้ ทั้ง ทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารเทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล รวมถึงหน่วยของป่าไม้ต่างๆกับพี่น้องชาวบ้าน หวง นะครับหวงพื้นที่ดีป่าไว้ก็ ทำยังไงจะ ให้คงอยู่ไปอยู่ต่อไปอย่างนั้นเขาก็มีการทำ แนวเขตป่าให้ชัดเจน นะครับแนวเขตป่าให้ชัดเจนไม่มีการบุกรุกพื้นเพิ่มพื้นป่าเพิ่มเติมแล้วก็ จะดูแลรักษาป่านี้ไว้ให้ตลอดไป นะครับ
จากความสำเร็จในความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และชาวบ้านในพื้นที่กว่า สองพัน คน ได้ทำให้เป็นแบบอย่างในการจัดการป่าไม้ของอำเภอแจ้ห่ม ทำให้คนอยู่กับป่าอย่างเกื้อกูล เพื่อขยายไปยังพื้นที่อื่นๆ โดยฟื้นฟูสภาพป่าที่กำลังเสื่อมโทรม ให้กลับมีความสมบูรณ์ดังเดิม เหมือนป่าในอุทยานแห่งนี้ ทรงเกียรติศักดิ์ชัยศิลป์ สมรัตน์มลีลา เอ็น บี ที เชียงใหม่ รายงาน